สวัสดีค่ะเพื่อนชาวราศีพฤษภกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ ก็ จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะ ประจำเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็เป็นหัวข้อเรื่องของการเงินการงานสุขภาพความรักคนในครอบครัวนะคะ ต้องขออภัยที่แบบว่ามาล่าช้านะคะ คือตอนนี้ก็เป็นช่วงวันที่ หก มกราแล้วนะคะ ก็คิวเยอะมากนะคะ คิวยาวตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามานะคะ ขออภัยทุกคนที่ล่าช้านะคะ แต่ก็ไม่ได้ลืมนะคะ พอเวลามีก็จะแบบรีบจัดสรรให้ทันทีนะคะ โอเค ขอแนะนำตัวเองนะคะ ถ้าใครจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่าทาโร่ออนไลน์ ดอท คอม ได้เลยค่ะ หรือว่าสนใจจะดูดวงนะคะ แบบส่วนตัวพิเศษคือ แอด นีน่าทาโร่นะคะ อาจจะรู้สึกว่าทำไมแบบ background ข้างหลังไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่านีน่าก็เอ่ออยู่ที่ เหนือ นะคะ ก็คืออยู่ที่จังหวัดเหนือมาประมาณ ยี่สิบ วันแล้วแหละนะคะ ก็ยังคงอยู่ที่ต่อไปนะคะ เพราะว่ามาทำงานที่นี่นะคะ นานมากๆเลยเนาะ เพราะว่ามาตั้งแต่ก่อนปีใหม่ <laughs> นะคะ จนหลังปีใหม่แล้วเนาะ โอเค อ่ะ อาจจะได้ยินเสียงลูกสาวเจ้าตัวเล็กแล้วก็ได้ยินเสียงรถวิ่งนะคะ เพราะว่าติดถนนเลยเนาะ ห้องพักโรงแรมนะคะ อ่ะ เรามาดูชาวราศีพฤษภนะคะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ บอกว่า เอ่อ เคลียร์หัวใจตัวเองให้มันสะอาด ทำใจให้เย็นขึ้น นะคะ เคลียร์หัวใจตัวเองให้มันสะอาดนะคะ สิ่งสกปรกในจิตใจล้างให้มันสะอาด แล้วก็ ทำใจให้มันเย็นนะคะ บอกแบบนั้น คือน่าไม่รู้ว่าคุณกำลังจะไปเจอเรื่องอะไรนะ แต่ท่านบอกแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้นคลิปฟังดีๆ เพราะว่าท่านมี guideline ที่จะบอกเรานะ ราศีนะคะ จะมีราศีมังกร กุม แล้วก็เมถุนนะคะ ที่คุณจะเจออยู่สามราศีเนี่ย คือปั่นป่วนชีวิตของคุณเลยแหละนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาดีหรือมาร้ายเนาะ อ่ะ โอเค เลขที่ถูกโฉลกเป็นเลขห้า เลขหก แล้วก็เลขเก้านะคะ อืม เรามาดูที่ไพ่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ากันบ้างเนาะ นะคะ ใบแรก ใบแรกบอกว่าก้าวไปข้างหน้าบนเส้นทางชีวิตใหม่ของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องกังวลกับอะไรทั้งสิ้น คือน่ารู้สึกว่ามัน มันลิงก์กับใบนี้มากเลยอะ ที่บอกว่า เคลียร์จิตใจให้มันสะอาด ทำใจให้มันเย็น นะคะ แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าบนเส้นทางชีวิตใหม่ของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องกังวลกับเรื่องราวอะไรทั้งสิ้น เนี่ยสำคัญมากเลย เหมือนกับว่ามันเป็นกุญแจของคุณน่ะ เหมือนเป็น keyword ของคุณเลยในเดือนนี้ อืม นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาที่จะทำให้คุณเนี่ยตระหนักถึงช่วงเวลาสำคัญในชีวิตจะทำอะไรคือรีบทำนะ อืม คุณดูแลคนที่คุณผูกพันด้วยความรักและความจริงใจ ต่อให้รู้ว่าคนเนี้ยคิดร้ายกับคุณ คิดไม่ดี คิดแบบคิดไม่ซื่อกับคุณก็ตาม คุณก็ยังดีกับเขาอยู่อะนะคะ แล้วก็บอกว่าการตัดสินใจของคุณอะคือคิดถูกต้องแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้คือฝากบอกมาประมาณนี้นะคะ โอเค อ่ะ จบไปแล้วนะคะ คือ part แรก เดี๋ยวมาดูต่อ part ที่สองนะคะ ก็วันนี้อาจจะใช้แบบไพ่จิ๋วนิดนึงนะ เพราะว่านี่น่าพกมาหลายชุดมากเหมือนกันเนาะ แต่ว่าก็อ่ะ ขอใช้ไพ่เล็กแล้วกันนะคะ วันนี้นะ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ สถานการณ์ อ่า ใบแรกนะคะ สามเหรียญนะ สามเหรียญ แล้วก็เก้าดาบนะคะ Devil Temperance นะคะ อืม ห้า เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ เอ่อ The Hierophant นะคะ แล้วก็สี่เหรียญ เอ่อ King ถือถ้วย แล้วก็อะไรเนี่ย คือเจ็ดดาบ ห้าดาบ อืม สองถ้วย พฤษภ เคยน่าทักเป็นแต่ชุดแรกๆใช่ไหม บอกว่าให้ระวังคนอยู่สามคน สามกลุ่ม อ๋อ ให้ยาดมเหรอคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะลูก มันสามทุ่มครึ่งแล้วทุกคน เขาคงรู้ว่าแม่เหนื่อย เพราะว่าเสียงแม่มันแหบแล้ว อืม ขอบคุณนะคะ ไม่รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนอ่ะ มีสปอนเซอร์ข้างๆอ่ะ คิดดู <laughs> ลูกสาวเอายาดมมาให้ เออ เอามาแล้วก็ดี ขอขอบคุณนะคะ
เอามาเดี๋ยวแม่เวียนหัว
ขอบคุณค่ะลูก อืม <coughs> คือน่าทำงานแต่เช้าอ่ะ แล้วก็มาจนถึงสามทุ่มครึ่งคือยังไม่ได้นอน ก็ ก็ คือแล้วก็อยู่บนเหนือ คืออากาศหนาวมาก แล้วก็ เอ่อ น่าจะเป็นไข้ประมาณสิบวัน เสียงแหบ แล้วก็ทำงานด้วย แล้วก็เสียงแหบอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็หลังจากนั้นคือก็มานั่งอัดคลิปให้นะคะ ขออภัยด้วยเนาะ อ่ะ โอเค เอ่อ ราศีพฤษภ สิ่งที่นีน่าอยากจะเตือนอันดับแรก คือเมื่อกี้ที่บอกว่า เอ่อ ไพ่ชุดเนี้ย อืม เดี๋ยวนะ คือชุดเนี้ยที่บอกว่าให้คุณอะเคลียร์จิตใจให้มันสะอาดถูกไหม แล้วก็ทำใจให้มันเย็น ดูเหมือนกับว่าคุณจะไปเจอเรื่องราว คนอยู่สามคน สามกลุ่มก็คือราศี ราศีอะไรนะ มังกร มังกรกุมแล้วก็เมถุนถูกไหม อืม แต่พอหยิบไพ่ขึ้นมาน่ะ พอหยิบไพ่ขึ้นมา คือ มันได้ไพ่ที่เหมือนกับว่าคุณกำลังเจอคนคนหนึ่งอะ ที่คุณเคยรู้สึกดีมาตลอด แล้วก็เขากลับกลายเป็นเหมือนศัตรูคู่อริกับคุณ เพียงแค่ไม่ชั่ว เพียงแค่ชั่วข้ามคืนไม่กี่วัน เออ คนเนี้ยเคยเป็นมิตร เป็นกัลยาณมิตร เป็นคนที่คุณไว้ใจ แต่สุดท้ายคืออยู่ก็มาแบบเหมือนถูกแทงข้างหลัง ถูกหักหลัง ทะเลาะกัน เออ แต่นีน่าสันนิษฐานเป็นเรื่องแรกก่อนคือเรื่องของความรัก ถ้าคุณมีคู่ชีวิต มีคนที่คุณกำลังดูใจอยู่อะไรก็ตาม คนนี้เขากำลังโกหกคุณหรือหักหลังทรยศคุณอยู่นะคะ เป็นไพ่เจ็ดดาบ หักหลังหรือทรยศ แทงข้างหลังคุณ ปกปิดซ่อนเร้นความจริงอะไรบางอย่างกับคุณ เขากำลังจะเปลี่ยนไป แต่ถ้าถามว่าคุณอยากคุยกับเขาไหม คุณอยากคุยกับเขาอะ แต่คุณอะเครียด คุณกลุ้มใจอะ กลุ้มใจมากจนแบบนอนไม่หลับ นอนไม่หลับแล้วก็เหมือนคุณ เข้าใจว่าอารมณ์มัน อารมณ์มันดิ่งอะ อารมณ์มันดาว คือเรา เรารู้สึกดีกับเขามาตลอด รักเขามาตลอด แต่อยู่วันหนึ่งเขากลับเปลี่ยนไปเป็นคนละคน แล้วก็พูดจาทะเลาะไม่ดีนู่นนี่นั่นกับเราอะ เออ มันแย่ คือน่ามองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของความเครียดกดดันจากบุคคลที่สามไหม อ่า เข้ามาในชีวิตหรือเปล่านะคะ อันนี้คือเรื่องแรกก่อนนะที่ ที่เด่นชัดมากที่ ที่เห็นขึ้นมา เรื่องที่สอง มันเป็นเรื่องของเหมือนเรื่องงาน เรื่องงานหรือเรื่องเงินสักอย่างหนึ่งเหมือนกับว่าพฤษภอะไปดิวเรื่องเงินกับใครอยู่ เออ ดิวเรื่องเงินกับใครอยู่ แล้วปรากฏว่า เอ่อ เขาโกหกคุณ เหมือนเขาผัดวัน เขาบอกคุณว่าจะเอาเงินมาให้คุณในช่วงนี้วันนี้เวลานี้ แต่พอไปถึงวันจริง ไปถึงวัน วันที่จะต้องจ่ายเงินจริงๆน่ะ เขากลับผลัดวันออกไปอ่ะ เออ โกหกเราว่าจะเอาเงินมาให้เราวันนั้นวันนี้ แต่ว่าสุดท้ายคือก็ไม่ได้ให้ มันเลยกลายเป็นว่าคุณเครียดเรื่องเงิน เพราะคุณอาจจะมีเหตุต้องใช้เงินอยู่ แต่คนคนนี้ก็ดันมาโกหกเราซะอย่างนั้น ว่าจะให้เงินนะ นู่นนี่นั่นจะช่วยเหลือนะอะไรประมาณเนี้ย อืม อันนี้คือสิ่งที่น่าเห็น มันจะมีอยู่สองเรื่องหลักๆเลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มาดูเรื่องของบริวารกันเนาะ บริวารญาติพี่น้องนะคะ หรืออาจจะเป็นลูกหลาน หรือจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ มีคนที่พึ่งพาอาศัยได้ไหม ถ้าคุณมีลูกหรือบุตรหลานก็มองว่าพึ่งพาอาศัยได้นะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับคุณนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกสันหลัง ไมเกรนนะคะ สายตาไม่ค่อยดีช่วงนี้ แล้วก็การนอนไม่ค่อยหลับหรือสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนนะคะ จมูก เป็นหวัดคัดจมูกหรือว่า <coughs> เอ่อ เจ็บหัวเข่านะคะ เอ่อ หรือว่าเจ็บไปทั้งสองข้าง แล้วก็มีอาการเจ็บแขนข้อศอกอะไรประมาณนี้นะคะ สุขภาพ แล้วก็บางคนอ่ะ เกี่ยวกับเรื่องของปวดหัวบ่อยๆ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของช่องคลอดมดลูกให้ระวังด้วยนะคะ อ่ะ โอเค อันนี้คือเรื่องทั่วไป แล้วก็สุขภาพคุณพ่อคุณแม่ จริงๆนี่น่ามองว่าพฤษภคุณพ่อคุณแม่ของคุณสุขภาพไม่ค่อยดีทั้งคู่ แต่คุณพ่อจะปวดหัวบ่อยมาก เหมือนมีเรื่องให้กดดัน คุณแม่น่ะ จะเป็นเกี่ยวกับระบบเรื่องของ มดลูก มดลูก อะไรประมาณเนี้ย หรือว่าตรงบริเวณช่องคลอดผู้หญิงอ่ะ อืม คุณแม่ของคุณนะ แต่ว่าคุณแม่ถ้าเคยป่วยหรือไม่สบายอะไรอยู่ก็ตาม โรคเก่าๆมันจะวนกลับมาหาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือคุณแม่ของคุณนะ อ่า อันนี้คือสุขภาพของคนในบ้านคนในครอบครัวนะคะ <coughs> ประเด็นอันนึงที่เคลียร์ให้ก่อน เอ่อ สิ่งแรกที่น่าบอกว่า คู่ของคุณน่ะเขาโกหกหรือหักหลังคุณอยู่ตอนเนี้ย ถ้าคุณทะเลาะกันกับเขาอยู่ แนวโน้มความสัมพันธ์ เร็วๆนี้คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องให้ต้องเคลียร์ใจกันอยู่นะคะ แต่ว่าจะเคลียร์ดีหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบ เพราะว่าเป็นคำทำนายโดยรวมนะ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ก็คือเรื่องของ เอ่อ การเงินเนาะ การเงินในช่วงต้นเดือนเป็นยังไงบ้าง การเงินดีไหมนะคะ ต้นเดือนการเงินดีมาก มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือคุณ คอย support คุณในเรื่องของการเงิน มีเงินเยอะ เยอะมากจริงนะ เอ่อ เขาเรียกว่านะ เอ่อ ราชินีถือเหรียญน่ะ อืม เงินเยอะมากนะคะ บางทีอาจจะแบบว่าบางคนมีโชคลาภช่วงต้นเดือนก็ได้นะคะ การเงินดีบริวารไม่ค่อยสร้างปัญหาให้หนักอกหนักใจเรื่องเงินเลย นะคะ แต่พอกลางเดือน <coughs> เงินเยอะเหมือนเดิม ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำงานแนวไหนหรือธุรกิจอะไรก็ตาม คุณน่ะ เงินจะเยอะมากๆ เงินเข้ามาแบบรัวๆปังๆ แล้วก็ถามว่ามีเก็บเยอะไหมเก็บเยอะ แต่จะหมดไปเพราะ บริวาร บริวารที่นี่อาจจะหมายถึงคนในบ้านเป็นผู้ชายที่อายุราวๆประมาณสัก สี่สิบห้า อัพขึ้นไป คุณจะหมดเงินเพราะคนคนนี้นะคะอ่า แต่คุณยังมีเก็บอยู่ไหม ยังมีเก็บอยู่ ไม่ได้ติดขัดหรอก ไม่ได้ติดลบนะคะ แต่ก็แค่ระวัง <coughs> สิ้นเดือนมาการเงินเป็นยังไงบ้าง สิ้นเดือนการเงินเนี่ยจะเงียบ อืม ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่เราได้ที่เรามีอะนะคะ มันจะเงียบ แล้วก็บางทีมันอาจจะมีรายจ่ายบางอย่างที่หมดไป อ่า อาจจะเป็นรายจ่ายที่เรารู้สึกว่าอยากได้มานานแล้ว แล้วก็ลังเลใจอยู่ว่าจะเอาดีไหมวะ แต่สุดท้ายคือต้องเอา เพราะมัน ไม่ว่ามันจะจำเป็นหรือไม่จำเป็น สุดท้ายคุณคือก็คือคุณจะเอาอะ <laughs> มักจะหมดไปแบบนั้นแหละนะคะ แล้วก็ อืม <coughs> ช่วงสิ้นเดือนอาจจะเป็นผู้หญิงนะ เข้ามามีบทบาทกับคุณเรื่องเงิน มีบทบาทกับคุณเรื่องเงินนะคะ คือ ในลักษณะเหมือนกับว่า ขอให้ช่วย แล้วคุณก็เข้าไปช่วยอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค อันนี้คือเรื่องเงิน อ่ะ ต่อไปเป็นเรื่องงานบ้างนะคะ งานงาน เดี๋ยวนะ เรื่องงาน เรื่องงาน อืม <coughs> อ่ะเรื่องงานนะคะ เรื่องงานช่วงต้นเดือนเป็นยังไงบ้าง เรื่องงานนะคะ สามทุ่มครึ่งจะสี่ทุ่มแล้ว เรื่องงาน มีเรื่องให้อึดอัดใจเรื่องงาน แล้วก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย หนึ่งผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นเจ้านายก็ได้ เป็นเพื่อนที่ทำงานก็ได้ เป็นบริวารก็ได้ หรือว่าจะเป็นลูกค้าคนที่มาติดต่องานกับคุณก็ได้ คนเนี้ยจะเข้ามา คือน่ารู้สึกว่าเขาจะเข้ามามีบทบาทกับคุณเรื่องงาน แล้วก็คุณจะอึดอัดใจ แต่ว่าสุดท้ายคืองานออกมาดี อืม งานออกมาดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะ ช่วงกลางเดือนล่ะเป็นยังไงบ้าง กลางเดือน เคลียร์งานเก่าๆที่เคยทำนะคะ แล้วก็ ก็ดูแบบ ดูเรื่อยๆน่ะ ไม่ได้รีบ ไม่มีอะไรให้คุณต้องรีบร้อนหรอกในเรื่องงาน แต่ว่าเพื่อนร่วมงานจะกดดันซะมากกว่า อืม เป็นลักษณะเหมือนเพื่อนร่วมงานจะกด กดดันคุณ คุณอะ กดดันคุณนะคะ กดดันคุณแล้วก็ แต่คุณก็ยังคงแบบไม่สนใจอะ คือแบบ คือไม่ต้องไป ไม่ต้องไปสนใจการกดดันของเขา เรื่องที่เขาจะกดดันอะไรเรา คือไม่ต้องไปสนใจ ชิลๆของเราไปอะ ดีที่สุดเนาะ เออ แค่เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็พอแล้วแหละนะคะ แต่พอช่วงประมาณสักสิ้นเดือน คุณจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขากดดันน่ะมันแรงขึ้น เออ นะคะ ถึงขั้นที่แบบว่าเขาอาจจะพูดให้คุณเสียหายในด้านไม่ดี ให้ใครฟัง หรือว่า เอ่อ บางทีเราไว้ใจเขามากจนเกินไป คนที่เราคิดว่าดี สุดท้ายก็คือแบบ เอ่อ ทรยศเรา มันทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายอะไรบางอย่างมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ อารมณ์แบบเซ็งเบื่ออะไรประมาณนี้นะคะ อืม แต่คุณก็ยังมีโอกาสในทางการงานอยู่เรื่อยๆนะ เพราะว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหยิบยื่นงานให้คุณอยู่อยู่ตลอดเวลานะคะ
ทั้งวันเลย
อืม เครียดกับเพื่อนร่วมงานซะส่วนใหญ่อ่ะ
ทำอะไรก็แม่ก็
อืม อันนี้คือเรื่องงานเนาะ
ขอขอไม่ไม่ไม่อันนี้เลย
อ่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เอ่อ เดี๋ยวนะ เรื่องของความรักเนาะ ความรักนะคะก็แบ่งเป็นคนโสด อ่ะ คนโสดก่อนเลยแล้วกันเนาะ คนโสดนะคะก็ อืม มีโอกาสที่จะได้สละโสดไหมนะคะ ในเดือนนี้คนโสด คนโสด มีโอกาสที่จะได้ เอ่อ เขาเรียกว่านะ ปลูกต้นรักกับใครสักคนหนึ่ง ซึ่งนี่น่ารู้สึกว่าคุณน่าจะคุยกับเขามาสักระยะหนึ่ง น่าจะประมาณสักหนึ่งเดือนขึ้นไป
ไฟสิพ่อ
หนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะ แล้วก็ เอ่อ รู้สึกว่าลองคบกันกับคนนี้ดู แต่ระวังนะ คนนี้เจ้าชู้ คนที่คุณคุยคุยด้วยเจ้าชู้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะคบกันจริงๆ คือดูดีๆก่อนนะคะ เจ้าชู้อยู่นะ อ่ะ โอเค สถานะไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง ยังไปกันได้ไหม ไปกันได้ไหม ไปกันได้นะ แต่ว่าคนที่จะเหนื่อยที่สุดคือน่าจะเป็นคุณ ดูเหนื่อยในความสัมพันธ์ แต่ เขาอ่ะเป็นคนที่รักอิสระมากๆนะคะ เป็น เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ค่อย ไม่ชอบ เขาเรียกว่านะ ไม่ชอบการผูกมัด ไม่ชอบการยึดติดกับใคร เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจี้เขาไม่ได้นะ เขาไม่ชอบให้ใครมาจี้ จำจี้จำชัยอะไรกับเขาอะไรประมาณเนี้ย ถ้าจะคบกันคือ ห้าม เอ่อ ออกตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรประมาณเนี้ย เออ เพราะเขา ค่อนข้างรักอิสระ ส่วนคุณเองก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เอ่อ ที่สำคัญคือ ระวังคำพูด เราอย่าพูดอะไรแรงเกินไป บางทีเขา เขาจะไม่ชอบ <laughs> อะไรประมาณนี้ คือต้อง ต้องนุ่มนวลอ่อนโยนอะไรประมาณนี้ เออ นะคะ คู่ของคุณจะชอบประมาณนั้นแหละนะคะ ก็ยังไปกันได้ต่อ ไปต่อกันได้ เออ ไปกันได้ ยังไปกันได้เหมือนเดิมแหละนะคะ <coughs> อ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ที่ คนมีคู่บ้าง อ่ะ คนมีคู่เป็นยังไงบ้าง คนมีคู่สามีภรรยา ปกติดีนะคะ ดู ดูเหมือนแบบคุณเองก็โฟกัสแต่เรื่องเงินกับเรื่องงานนะ คุณดูไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าคุณถาม ถามว่าคุณ take care ดูแลเขาดีไหม โอเค take care ดูแลดี แล้วก็ใส่ใจเขามากๆเหมือนกันแหละนะคะ ส่วนเขาเองก็ดูไม่มีอะไรนะ
อย่าเล่น
ดู รักแล้วก็ดูมีความสุขในชีวิตเหมือนกันนะคะ กับการมีชีวิตคู่ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนก็ตามที่เจออยู่ตอนนี้คือขอให้มีสตินะคะ มีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้กับทุกคู่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือจงรักษาศีลห้านะคะ จะเป็นพื้นฐานของดวงชะตานะคะ เจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ